เอามาต่อกัน เอามาต่อกันก่อน มาต่อกัน เอาตัวนั้นมา ตัวนั้นมา ตัวนั้นมาครับ ตัวนั้นมาครับ มายายต่อให้ อุ้ย นมยังเหลืออยู่เลย เอามายายต่อให้ก่อน เอ้ย ตื่นพอดีเลย ดีใจมาก ให้ยายต่อให้ นี่ไง นี่ไง อุ้ย ไหนต่อ ต่อยังไงเนี่ย ต่อยังไง ยายต่อเป็นไหม นี่ อ่ะ ชนกันเลย เอ้ย ใครซื้อมาให้เนาะ แม่นุ่ม ป่ะป๊า